สวัสดีครับ พบกับทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PS News และผมศักดิ์ชัยชัชวงศ์ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมสนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2564 นี้นะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกล ทั้งนี้เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างพอเพียงครับ นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมในโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปี 2564 ที่ภาคีเครือข่ายประกอบด้วยกองทัพบก กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA การประปาส่วนภูมิภาค และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกันสนับสนุนกำลังพล น้ำสะอาด รถบรรทุกน้ำ พลังงานไฟฟ้า และน้ำมันเชื้อเพลิง รวมถึงเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จำเป็นในการให้ความช่วยเหลือบรรเทาปัญหาภัยแล้ง โดยได้ปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำเพื่อช่วยเหลือบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสนับสนุนจุดจ่ายน้ำบาดาลทั่วประเทศ โดย PEA ได้เข้ามาสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้า ค่าธรรมเนียมการขอใช้ไฟฟ้าบริเวณจุดจ่ายน้ำถาวร และจุดจ่ายน้ำชั่วคราว สำหรับในปีนี้ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งมากกว่าปกติตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของประชาชน จึงต้องบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำ การระบายน้ำ และการจัดพื้นที่กักเก็บน้ำอย่างพอเพียง และให้ความสำคัญกับการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติควบคู่กันไปด้วย ประชาชนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือด้านน้ำบาดาลได้ที่ศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยแล้ง โทร 02-666-700 กด 1 หรือ 095-949-7000 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.ทุกวันจนกว่าจะสิ้นสุดสถานการณ์ภัยแล้ง โครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2564 นี้ PEA ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกลได้มีน้ำไว้ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อการอุปโภคบริโภคส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมศักดิ์ชัยชัชวงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ